สวัสดีค่ะ ทีนี้เราก็มาต่อด้วยการทอดข้าวนะคะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะชุบไข่นะคะ ก็ใช้ประมาณสองฟองน่าจะพอดีนะคะ เราจะ ทำการชุบนะคะ น้ำมันร้อนแล้วกลิ้งนะคะ ต้องรีบขึ้นเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเปียกนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลงเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นอยู่เนาะ ใช่ ประมาณนี้นะคะ ใช้ไฟระดับกลางนะคะ ทอดข้าวนะคะ ไข่จะช่วยให้ ข้าวเนี่ยไม่แตกออกจากกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ น่าทานนะคะ มีแบบฟองไข่ด้วย อันนี้หม้อเราเล็กก็ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะรอนะคะ เพราะว่าข้าวเราสุกแล้วแค่แบบว่าให้กรอบนอกนุ่มในนะคะ เดี๋ยวเราจะ ช่วงรอนะคะ ก็ ใส่น้ำมันด้วย นี่นะคะ ค่ะ มันก็จะเกาะประมาณนี้ แล้วก็รอก่อนนะคะ เราใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวข้างนอกมันกรอบ เราจะมาดูกัน นะคะ ทอดไม่นานค่ะ รอบหนึ่งก็เดี๋ยวรอให้มันเหลืองนะคะ ก็ ลูกประมาณนี้ก็กำลังพอดี หอมนะคะ จะประมาณนี้ รอให้เหลืองนะคะ รอให้เหลืองค่ะ รอให้เหลือง ทอดใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบ ก็ดูด้วย ว่า มันจะเหลืองหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สักแป๊บหนึ่ง เพราะว่า ให้ข้าวข้างในได้หอมด้วยนะคะ ใกล้จะได้แล้วค่ะ ค่ะ สีเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ข้าวทอดของเรานะคะ ปิดแก๊สนะคะ ขออนุญาตยกขึ้นนะคะ จะได้เห็น นี่แหละค่ะ ข้าวทอดก็จะประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ ว่าหอมหวานอร่อยไหม จะร้อนๆอยู่นะคะ ส่วนมากก็จะปล่อยให้เย็นนิดนึง เห็นไหมคะ อืม กลิ่นของพริกแกงนะคะ นี่นะคะ ข้าวทอดเรา ความหอมของมะพร้าวก็จะหอมขึ้นนะคะ กลิ่นของพริกแกง นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ชิมนะคะ แม้ข้าวก็ยังเรียงเม็ดอยู่ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปยำอีกทีหนึ่งนะคะ หนังกรอบ อืม หอมมะพร้าวเผ็ด หอมมันอร่อยนะคะ กรอบๆนุ่มๆค่ะ เดี๋ยวยังไง จะไปเตรียมทำเป็นยำแหนมให้นะคะ ต้อง โปรดติดตามคลิปต่อไปที่จะยำค่ะ แต่ขอโทษทีเพราะว่าทำคลิปยาวไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ ทำแอปโหลดให้มันเป็นตัดต่อนะคะ ยังไงก็ ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ นี่นะคะ ข้าวทอดของเรา เสร็จเรียบร้อยนะคะ บางคนก็กินเปล่าๆแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปยำกับแหนมอีกคลิปนึงค่ะ สวัสดีค่ะ